สวัสดีครับ <laughs> สายนะครับวันนี้ เดินทางสายอีกแล้วเก้าโมงจะครึ่งแล้วนะครับ อีกประมาณสิบนาทีก็ครึ่งแล้วครับ ตอนนี้เก้าโมงยี่สิบนะครับ อยู่ที่บริเวณ อุทยานแห่งชาติออบหลวง นะครับ เราแจ็คพอตครับวันนี้ <laughs> พอดีแม่บ้านนะครับ เขาได้ทำกุญแจหาย ไม่รู้หายไปทางทางไหนนะครับ หรือจะอยู่ในรถก็ไม่รู้ ก็ไม่ทราบได้นะครับ ตอนนี้ เราจะเดินทางต่อก็ยังเดินไม่ได้นะครับ เราก็ยังไปไม่ได้ แล้วเรา รอช่างทำกุญแจอยู่นะครับ เราติดต่อช่างทำกุญแจไปแล้วนะครับ แล้วสักพักก็คงจะมาถึงนะครับ ระยะทางประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด กิโลเมตรนะครับ จากที่นี่ จากที่ช่างเดินทางมานะครับ เราตกลงราคากันที่ เก้าร้อย บาทนะครับ เปิดรถอย่างเดียวครับ เพราะว่ามันมี กุญแจสำรอง อยู่ข้างในดอกหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงเราก็ จำเป็นที่จะต้องจ่ายเขานะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีช่างกุญแจเราก็จะไปไหนไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอช่างกุญแจมานะครับ นะครับ เดี๋ยวเรารอช่างกุญแจ อ๋อครับเอ้สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ เอ้าช่างกุญแจมาแล้ว ผม รอช่างกุญแจ ลองเปิดดูครับ โรงเรียนโรงเรียนปิดแล้วเนาะ
ครับดีนะ
อืม ครับอุปกรณ์ของช่าง
โลแทนจัดนอกได้
อืม
อยู่ไหนครับ
อยู่อุทัยธานีครับ
อ๋อ อยู่ทอยท่านี้ที่เอวจัดนอก
โอ้ยมันแบบนี้นะต้องเพลงมันตีเอลนักกว่ากะ
แถวบ้านโป่งสามสิบพันจัดม่วน
เออหนูจะม่วนนะ
อืม คนเคยไปอันนะ
คนคนที่อื่นก็ไปแอลก็ม่วนแล้ว
บ้านโป่งสามสิบ
อันนี้มันไอตัวนี้มันจะคุมหมดเลยนะพี่
อืม
ไอเปิดข้างปุ่นก็ได้นะ ช่างช่างยักช่างงัดประตูอยู่ครับ <laughs> อ่า โอ้เก่งแท้ <laughs> นะครับเรียบร้อยนะครับ เก่งแท้แป๊บเดียวเองไอเรานี่คุมทั้งวันนะยัง <laughs> ไม่ได้
กดได้หน่อยเหรอ
กดกดใจ
อ๋อ
โอเค ครับเดี๋ยว